อ้วนทำไร ฮะ อ้วนทำไร หาของเล่นนะสิ ใช่ไหม แม่รื้อบ้านอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> อากาศมันหนาว ข้างนอกก็เย็นมากเลย แม่ยังไม่สบายเลย เออ ชอบฝากล่องเนี้ย อยากได้ ครับผม ผมอยากได้ครับอีแม่ โอ้ย แม่นหยังก็มีแต่อยากได้ แม่นหยังก็มีแต่สิเอา สิเอา สิเอา สิเอาของอีแม่เบิดคู่อย่างนี่บ่ ฝาลังก็สิเอา เบิ่งนอนเต็มฝาลังเนอะ ลังแม่ใส่ของไปขายได้ลูกเอ้ย ก็ช่าง ผมสิเอาครับ เอาไปเฮ็ดหยัง จะเอาไปเล่นครับ จะเอาไปเล่น โอ้ย บักหล่ากินข้าวมื้อละจักคาบเนี่ย เฮ้ย กินบุฟเฟ่ต์ครับ สุดยอด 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 อยากได้หมูอยู่บ่ แม่จะหาหมูมาให้ บ่ครับ อยู่ผู้เดียวก็ปวดหัวแล้ว <laughs> จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ สาระ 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 เดี๋ยวออกไปขายของ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งผ้าเช็ดมือ พรุ่งนี้ไปส่งผ้าเช็ดมือจ้า พรุ่งนี้ไปส่งผ้าเช็ดมือที่อุดรค่ะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวอุดร โอเคไหม โอเคไหม แต่อย่าถามตังค์ได้ใช้ไหม พี่พีใช้ค่ะ เฮ้ย หมดกำลังใจครับ <laughs> โอ้ พอบอกพี่พีใช้ พี่พีจะเอาไปจ่ายค่าหอ หมดอาลัยเลย เฮ้ย ชีวิตรันทด <laughs> ดู จากเดิมที่กำลังดีดดอก พอบอกว่าส่งผ้าเช็ดมือ เอาให้พี่พีจ่ายค่าหอ ปลาทูหลับทันที ไม่เอา ผมบ่ยอมครับ นั่น ผมบ่ให้ครับ ผมจะซื้อขนมกินครับ ผมบ่ให้ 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 ผมเฮ็ดงานเมื่อย เมื่อยแท้ อ้ายจะมาเอาได้ใด อ้ายจ่ายค่าหอ โอ้ย เบื่อไอ้พีเด้ ปานใดจะเรียนจบ อดเอาอีก 6 เดือนมันก็จบแล้ว ได้ยินอยู่บ่ อีก 6 เดือนมันก็จบแล้ว อีก 6 เดือนก็บ่ต้องส่งมันแล้ว แม่นบ่แม่ แม่น อีก 6 เดือนก็บ่ต้องส่งอ้ายแล้ว อีก 6 เดือนก็เป็นไทแล้วอีแม่นั่น เอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย นอนไปเลย เดี๋ยวเก็บของใส่ลัง ขายของ หาค่าน้ำมันรถ เฮ้ย <laughs> นอนเลยทีนี้ บอกไปขายของนอนเลย เอานอนซะ พักผ่อน พักผ่อน